สวัสดีนะครับวันนี้พบศิษยาภิบาลในวันเสาร์ที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับก็ปฐมกาลบทที่ 4 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 16 พูดถึงเหตุการณ์ที่น่าเศร้า ที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ นะครับหลังจากที่มนุษย์ผู้แรกได้กระทำความผิดคือไม่เชื่อฟัง พระดำรัสพระบัญชาของพระเจ้าวันนี้นั่นเองก็เป็นเหตุที่บาปเข้ามาในโลกและทำให้มนุษย์ ลูกหลานของมนุษย์นั้นได้ตกต่ำและกระทำบาปและ เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นคือมีการฆาตกรรม ขึ้น ครั้งแรกและเป็นการฆ่าพี่ฆ่าน้องของตนเอง เราให้ข้อคิดหัวข้อวันนี้คือฆาตกรคนแรกของโลก ข้อคิดนะครับ ผมเองก็ ให้ ข้อคิดทั้งหมด3ข้อคิดด้วยกัน ข้อคิดประการที่1นั้นก็คือเรื่องการถวายเครื่องบูชา ของพี่น้องนะครับทั้งสอง กอไก่ครับคือคาอิน ได้ถวายเครื่องบูชาพระเจ้าไม่ยอมรับในข้อที่5เพราะพระยาเวห์ไม่พอพระทัย และการที่ทำไมพระเจ้าจึงไม่พอพระทัยไม่ยอมรับเครื่องบูชา ทั้งนี้นี้พระคัมภีร์มีบอกเหตุผลไว้ด้วยเราสังเกตดูในข้อที่7คือว่าถ้าเจ้าทำดีเจ้าก็เป็นที่ยอมรับ เราสังเกตดูนะครับเพราะ คาอินนี้แสดงท่าทีที่ไม่ถูกพระเจ้าจึงพูดอธิบาย ว่าทำไมพระองค์จึงไม่ยอมรับเขา เครื่องบูชาเขาที่เขาถวายเพราะ ถ้าเจ้าทำดี สังเกตดูว่าแสดงว่าชีวิตของ คาอินนั้นเขา มีความประพฤติที่ทำไมครับ ไม่ดี เหมือนนะครับเครื่องบูชาของคนชั่วนั้นเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจในสายพระเนตรของพระเจ้า ดังที่พระคัมภีร์พูดถึงในกษัตริย์ผ่านทางกษัตริย์ดาวิด ดังนั้นนะครับ การที่เรากระทำสิ่งใด ให้กับพระเจ้าในการรับใช้การถวายการปฏิบัติ หรือการร้องเพลง การ และก็อื่นๆอีก ถ้าเราทำ สิ่งนั้น ถ้าชีวิตของเราความประพฤติของเรา ไม่ดี นะครับพระเจ้าก็ไม่ยอมรับ ครับเพราะการยอมรับของพระเจ้าในสิ่งที่เราทำเพื่อพระองค์ถวายกับพระองค์ขึ้นอยู่กับ ชีวิตความประพฤติของพวกเราด้วย คาอินนะครับเขาตอบสนอง เขาโกรธและก็หน้าตาบูดบึ้ง นะครับเมื่อพระเจ้าไม่ยอมรับ แทนที่เขาเองจะสำนึก มนุษย์นะครับเมื่อทำผิด พระเจ้าได้บอกได้แสดง แทนที่จะสำนึกแต่กลับไม่พอใจ นะครับโกรธ แน่นอนเขาคงโกรธไม่เพียงแต่โกรธพระเจ้า และไม่พอใจพระเจ้าแต่ยังโกรธ และไม่พอใจน้องชายของตัวเองซึ่งนำมาซึ่งการที่เขาเองได้ฆ่าน้องชายของตนเองในเวลาต่อมา ก็ขอไข่คืออาเบลครับพระเจ้ายอมรับพระคัมภีร์ในข้อที่5ว่าพระยาเวห์พอพระทัยอาเบล และของถวายเครื่องบูชาของเขา ทำไมเหตุผลครับ ในฮีบรูบทที่11ข้อที่4พระคัมภีร์แม้ว่าในปฐมกาลไม่ได้พูดถึงเหตุผลว่าทำไมพระเจ้าจึงพอพระทัยยอมรับ เครื่องบูชาของเขา นะครับในฮีบรูเพิ่มเติมให้กับพวกเรารู้ว่าเพราะชีวิตของ อาเบล ที่ดีและเขาถวายเครื่องบูชา นะด้วยความเชื่อ ชีวิต ของอาเบล ดำเนินอยู่ในมีความเชื่อศรัทธาในพระเจ้าและดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง อันนั้นคือสิ่งที่ฮีบรูพระธรรมบทที่11ข้อ4ได้พูดไว้ แต่ถ้าเราสังเกตดูเครื่องถวายบูชา ที่อาเบลถวายนั้นอาจจะเป็นปัจจัยอันหนึ่งเงื่อนไขอันหนึ่งด้วยเพราะ อาเบลได้ถวายแกะหัวปี คือเขานำสิ่งที่ดีที่สุด นะครับผลแรกนั้นมาถวายกับพระเจ้า พร้อมกับทำไมครับแกะนั้นเป็นภาพเล็งถึง พระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นลูกแกะที่มา เป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าโปรดปราน เพื่อไถ่มนุษย์ นะครับโลกจากความบาป แกะนั้นต้องตายเพื่อรับโทษบาปแทน นะครับ พระคัมภีร์ไม่ได้พูดบรรยาย ใน รายละเอียดนั้น โดยที่ทำไมอาเบลนำแกะหัวปีและไขมันของแกะมาถวายซึ่งต่อมาพระคัมภีร์พูด ใน ว่าแกะนั้นหมายถึงพระเยซู นะครับมันในที่นี้เราได้เห็นคืออาเบลมีความเชื่อและความประพฤติ ซึ่งส่งผลทำให้พระเจ้ายอมรับเครื่องบูชาของเขา ข้อ2ครับพี่ได้ฆ่าน้องข้อที่8เพราะความโกรธและอิจฉา การ ที่พระเจ้ายอมรับทำให้เขาเองแทนที่จะ สำนึกกลับใจแต่มนุษย์นิสัย นะกับโกรธ หน้าตาบูดบึ้งไม่พอใจ อิจฉาน้องชายของตัวเอง และในที่สุดนั้นก็ทำไมครับก็ฆ่าน้องชายซึ่งเป็น ฆาตกรคนแรกของโลกซึ่ง พระคัมภีร์ต่อมานะครับ ทั้งพระเยซูและยอห์นในพระธรรมยอห์น1ยอห์นก็พูดถึง ภาพของคาอินเป็นภาพ ของ ฝ่ายอธรรมของซาตาน หรือเป็นเครื่องมือของซาตาน ที่คนที่เกลียดชังพี่น้องของตัวเอง เท่ากับการฆ่าคนเหมือนอย่างคาอินซึ่งฆ่าน้องชายของตนเอง ซึ่งพระคัมภีร์ได้ยกภาพของคาอินเป็นภาพของตัวอย่างที่ไม่ดี ในเวลาต่อมา ประการที่3ครับ พระเจ้ากับคาอินฆาตกรนะครับพระเจ้ากับฆาตกร มาดูข้อคิด นะครับกับพวกเรา3ข้อคิด 3.1 ครับพระเจ้าตรัสถาม ในข้อที่9อาเบลน้องชายของเจ้าอยู่ที่ไหน ถ้าจะถามว่าพระเจ้ารู้ไหม คาอินฆ่าน้องแต่พระเจ้านี้เข้ามาถาม ที่หนึ่งก็คือนั้นเนี่ยเราเห็นว่าพระเจ้าไม่ได้เนี่ยกล่าวโทษมนุษย์ แม้ว่ารู้ว่ามนุษย์ทำความผิด แต่พระเจ้าถามมนุษย์เพื่อจุดประสงค์ให้มนุษย์ได้มีโอกาสที่จะกลับใจและยอมรับผิด อันนั้นเป็น ใช้คำว่า เป็นพระลักษณะของพระเจ้าที่พระเจ้านั้นแสนดี พระองค์ตรัสถาม อาดามเช่นเดียวกันว่าเจ้าอยู่ที่ไหน แทนที่หลังจากอาดามทำบาปพระเจ้าไม่ได้กล่าวโทษเหมือนอย่างอาเบลเหมือนอย่างคาอินเช่นเดียวกัน แต่ว่าคาอินตอบสนองอย่างไรคาอินนั้นโกหกและปฏิเสธ ข้าพระองค์ไม่ทราบ แล้วก็ข้าพระองค์เป็นผู้ดูแลน้องหรือ สังเกตในที่นี้นะครับนี่เป็นสิ่งที่คาอินที่พระเจ้าให้โอกาสเขาที่จะกลับใจ สำนึก เสียใจ ยอมรับผิดแต่เขากลับโกหก แล้วกลับปฏิเสธ ว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่ถูกแต่งตั้งให้เป็นคนที่ดูแลน้อง แท้ที่จริงเนี่ย เราเองเป็นผู้ที่ต้องรับผิดชอบดูแลน้องของเรา น้องฝ่ายวิญญาณของเราน้องที่ในพระคริสต์ของเรา แต่ข้อนี้อันนี้เนี่ยทำให้เราได้คิดเห็นอีกด้านหนึ่งนิสัยของมนุษย์ เมื่อเราทำบาป หรือตัวเราเองเมื่อเราทำผิดพระเจ้าเตือนเราเราต้องกลับใจ อย่าให้เราโกหก ปกปิดบาปของพวกเรา แม้ว่าเราจะปกปิดบาปของพวกเรากับมนุษย์ด้วยกัน แต่เราไม่สามารถปกปิดความผิดของเรา จากพระเจ้าได้ และใน 3.2 ครับ ทรงพิพากษานะครับมีแผ่นดินต้องถูกสาปซึ่งเป็นครั้งแรกที่แผ่นดินได้ ถูกไหมครับรับเลือดของคนชอบธรรม แล้วเลือดของ อาเบลนั่นเอง ได้ฟ้องร้องขึ้นไปถึงพระเจ้า นะ แผ่นดินต้อง ทำไมครับถูกสาปเพราะมนุษย์ได้ทำ เมื่อมนุษย์ทำบาปส่งผลต่อทำไมครับธรรมชาติ นะถ้าได้ข้อคิดในส่วนนี้ แต่เราจะไม่พูดมากเท่ากับ มดคาอินต้องหลบหนีและเพเนจรแทนที่เขาเองจะอยู่เป็นหลักแหล่ง ทำมาหาชีพเลี้ยงชีพในแผ่นดินนั้นแต่เขาต้องหลบหนีเพเนจรการหลบหนีเพเนจรนั้นเป็นภาพถึงความกลัว การกลัวที่จะถูกทำร้ายต้องหนีภัย อันนั้นคือภาพที่พระเจ้านะครับกำลังพูดถึงชีวิตของคาอินที่ต้องรับโทษที่เขาเองฆ่าน้องชายของตนเอง คาอินนี้เมื่อพระเจ้าพูดถึงนี้เรื่องนี้คาอินตอบสนองอย่างไรครับ คาอินนี้ตอบสนอง พูดว่าพระเจ้าเนี่ยลงโทษเขาหนักในข้อที่13โทษของข้าพระองค์หนักเหลือที่ข้าพระองค์จะทนได้แทนที่เขาเองจะสำนึก จริงๆโทษที่เขาเองรับนอนนี้เนี่ย เขาน่าจะรับโทษถึงประหารชีวิต แต่พระเจ้านี้ นะครับเพียงแต่ให้เขาเองต้องหลบหนี แทนที่จะถูกประหารชีวิตแต่เขากลับ คิดว่าพระเจ้าลงโทษเขาหนัก อันนั้นนะครับเป็นสิ่งที่บางครั้งมนุษย์เรา ก็เป็น สันดานนิสัย นะครับที่โทษ ไม่สำนึก นะครับแต่กลับ เมื่อเราถูกลงโทษเรายังกลับกล่าวหาตำหนิ ผู้ที่ นะครับลงโทษเรา ใน 3.3 ครับเราได้เห็นในท่ามกลางการพิพากษาลงโทษพระเจ้าก็ทรงมีพระคุณ กับมนุษย์ด้วย เพราะคาอินเขาบอกว่า ถ้ามีคนเห็นเขา นะก็จะแก้แค้นฆ่าเขา แต่พระเจ้าบอกว่าไม่ได้ ถ้าใครฆ่าคาอินจะมีโทษถึง7เท่าและพระองค์ก็ทำเครื่องหมายไว้ที่ตัวของคาอินเพื่อใครพบจะได้ไม่ ฆ่าเขา พระเจ้ามีพระคุณพระเจ้าทำเครื่องหมาย และบอกโทษไว้ด้วยว่าถ้าใคร ฆ่าแก้แค้น นะครับ คาอินคนนั้นจะต้องรับโทษถึง7เท่า นี่เป็นพระคุณ ที่พระเจ้าให้โอกาสกับคาอิน ที่จะกลับใจ แต่สิ่งที่น่าเศร้าพระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกว่าชีวิตของคาอินนั้นแสดงออกถึงท่าทีของการที่เขาเองจะกลับใจ นะมาหาพระเจ้าสำนึกผิดเลย เป็นเรื่องที่น่าเศร้า เรื่องมนุษย์ทำบาปผู้แรก บาป แล้วมนุษย์ก็เริ่มทำบาปและเสื่อมทราม จากพระสิริของพระเจ้า นะครับมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ